โอ้โห เมตตา เด่นด้านเมตตาเลยครับ สวัสดีครับผมกรกวีชุ่มจีน วันนี้เราก็มาพบกันใหม่ใน อี พี ที่สี่นะครับ กับการ จับพลังพระ ทดสอบพลังพุทธคุณนะครับ การทดสอบพลังพุทธคุณนี้ ก็เพื่อที่จะ ตรวจสอบดูว่าพระเครื่องหรือวัตถุมงคล มีพลังพุทธคุณของครูบาอาจารย์บรรจุอยู่หรือไม่นะครับ ก็เป็นการตรวจสอบนะครับ เวลาคล้องเวลาคล้องไปหรือใช้ไปนะครับจะได้มั่นใจในพลังพุทธคุณนะครับ วันนี้ผมก็เตรียมมาสามอย่างเหมือนเดิมนะครับ ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเน้น เกี่ยวกับพระเจ้าตากนะครับเพราะเป็นสายที่ผม ศรัทธา นะครับอันนี้ก็จะมี เหรียญรุ่นนี้ครับจะ ได้มานานแล้วครับก็จะลอง ลองดูครับเป็นเหรียญ พญาครุฑตามหาเดชนะครับครุฑตามหาเดช น่าจะได้มาฟรีหรือเปล่าเหรียญรุ่นนี้นะครับจำไม่ได้แล้วนี่ ครับลอง เดี๋ยวจะลอง ดูพุทธคุณดูบ้างนะครับว่า ทามหาเดชนี้พุทธคุณเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น อ้าวจะเกี่ยวกับพระเจ้าตากหมดเลยนะครับเนี่ย เกี่ยวกับพระเจ้าตากหมดเลยนะครับเนี่ยเพิ่งสังเกตอ่ะ อันนี้ก็จะเป็น เหรียญรุ่นนี้รุ่นอ่า ไอ้รุ่นอะไรเนี่ยเดี๋ยว นี่ก็พระเจ้าตากเหมือนกันครับ ด้านหน้าพระเจ้าตากทรงม้านะครับแล้วก็ด้านหลังเป็น วีรชนบางระจันนะครับ รุ่นนี้ รุ่นนี้ ตอนได้มาไม่ไม่แพงนะครับองค์ละห้าสิบบาท นะครับ แต่ตอนนี้ไม่รู้ยังมีอยู่หรือเปล่านะครับต้องไปที่วัดโพเก้าต้นดูนะครับ ก่อนเมื่อก่อนเอามาองค์ละห้าสิบ เดี๋ยวเราลองมาดูกันครับว่าพุทธคุณเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็อีก อย่างหนึ่งอันนี้ ไม่ใช่เป็นพระเครื่องนะครับเป็นผ้ายัน ผ้ายัน นี้นะครับ อันนี้ผ้ายัน อันนี้ ของ หลวงปู่วังท่านมอบให้มานะครับ มอบให้มาก็แจกไปเยอะแล้วครับ นี่ครับ ยันพระเจ้าตากนะครับถ้ำเพชรโพไซ จังหวัดสระแก้วนะครับเดี๋ยวลองดูพุทธคุณ เอามาเริ่มกันเอาพยัญก่อนแล้วกันเนาะ พยัญก่อน พยัญ ก่อนอื่นก็ เหมือนเดิมครับขออนุญาตครูบาอาจารย์ ในการทดสอบพลังพุทธคุณเราต้องขออนุญาตก่อนนะครับ เหมือนเป็นการลองดีท่าน <laughs> ไม่ใช่ลองดีครับเป็นการศึกษานะครับ ขออนุญาตก่อน โอ้โห แค่เมตตาก็เหนื่อยแล้วครับ ถือว่ามาเต็มครับ พลังพุทธคุณแรง ญาณครูบาอาจารย์เทพเทวาพวกคุมเทวดาแรงครับ แล้วก็ เมตตา เด่นด้านเมตตาเลยครับ เหมือน ครั้งที่แล้วเหมือนของพระอาจารย์ ทองวัดวัดวัดโนนศาสตร์หรือเปล่านะครับ นี่นะครับ แต่ก็น่าจะมีอย่างอื่นด้วยครับแต่แค่เมตตานี่ก็ไม่ไปไหนแล้วครับ เมตตานี่ก็หมดพลังเยอะแหละ คนเรา คน ทดสอบ เดี๋ยวพญาครุฑเอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะ โอเคครับเดี๋ยวมาลอง เหรียญพระเจ้าตาก บางระจันกันนะครับโพเก้าต้น นะครับหลังเป็นวีรชน ค่ายบางระจันนะครับ วันนี้จะเหนื่อยหรือเปล่าเนี่ย เมื่อกี้ยัง ยังไม่หายเหนื่อย ทำใจ โอเค ลองกันต่อไป ครับ โอ้ สุดยอดครับ อันนี้เมตตานำมาเลยนะครับเมตตา แล้วก็ ป้องกันภัยต่อสู้ ป้องกันคุณไสย ต่อสู้นะครับป้องกันภัยเนี่ยเด็ด เน้นเลยนะครับ สมกับเป็นเหรียญบางระจันเลยนะครับ วีรชน แต่ก็มีเมตตาอยู่นะครับเมตตานำมาก่อนนะครับ ครับ ลองดูนะครับลองไปหาดูวัดโพเก้าต้นไม่รู้จะมีอยู่หรือเปล่าตอนนี้นะครับเพราะผมก็ได้มานานแล้วนะครับ น่าจะ สี่ห้าปีแล้ว ใครอยากได้รุ่นนี้ก็ลองไปดูนะครับ ของผมไม่มีแล้วด้วยมีเหรียญเดียวนะครับ ให้ไม่ได้ เก็บไว้ เหรียญดีๆก็เก็บไว้ครับ โอเค โอ้จะต่อหรือไงเนี่ยไหวไหมเนี่ย พญาครุฑ รามหาเดชนะครับข้างหลังเป็นอะไร จะใส่แว่นก็เดี๋ยวจะ กลายเป็นคนแก่ ข้างหลังเป็นอะไรเป็นรูปพระปรางนะครับ ข้างหน้าเป็น ตรามหาเดชสวยนี่สวยครับ สวยมาก เดี๋ยวลองดูครับ ทำใจก่อนครับ โอ้ จับมานี่มีแต่เหรียญแรงๆนะครับ สามสี่ อี พี ใครไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับเพราะมันเหนื่อยจริงครับ เราไม่ได้เป็น เป็นคนทำเองนะครับคือ พลังพุทธคุณท่านนำนำมือไปนะครับ เราใช้จิตเชื่อมกับท่าน ให้ท่านแสดงออกมาว่าท่านมี พลังด้านด้านไหนบ้างนะครับ ขอให้จิตเป็นสมาธินะครับแล้วก็สื่อ สื่อผ่านไปเลยครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วท่านจะแสดงออกมาให้เราได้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 สัมผัสเองนะครับ ว่าเป็นด้านไหนครับท่านก็จะไป ถ้าไม่เชื่อก็ลอง ลองไปปฏิบัติดูนะครับ แล้วจะ ได้ผล อย่างที่ คุณต้องประหลาดใจ องค์นี้นะครับ ก็ ยานเทพเทวาครูบาอาจารย์แรงครับ แล้วก็เมตตานะครับเมตตานำมา แล้วก็ป้องกันภัยป้องกันคุณไสย คงกระพันนะครับ โชคลาภ เนี่ยประมาณนี้เลยครับเหรียญนี้นะครับ ยอด ก็เรียกได้ว่าอาจจะครอบคลุมนะครับ คงกระพันมหาทรด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ เมื่อกี้แสดงเอาอะไรออกมาบ้างก็ไม่รู้ นะครับ ลองไปหาดู เห็นไหมครับลองดูนะ น่าจะวัดอรุณหรือเปล่าผมจำไม่ได้ โอเคครับ ก็เป็น ย้ำอยู่เสมอครับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ใครจะเชื่อก็ เชื่อได้นะครับ เพราะว่า ผมก็ไม่เคย อ่าโกหกใครก็คือ เป็นสิ่งที่เราสัมผัสได้แล้วก็ จะ สื่อออกมาให้ดูเห็นแบบนี้นะครับ ถ้าคนไม่เชื่อก็ ก็ดูไว้ก็ได้ครับดูไว้ เพื่อความบันเทิงหรือดูไว้ประเทืองปัญญาหรือว่า ดูไว้ เพื่อจะตำหนิติเตียนอะไรก็ได้นะครับไม่ว่ากัน โอเคครับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจมาสี่ อี พี เหรียญแรงๆทั้งนั้นเลยครับ แต่ก็ดีแล้วครับถ้าถ้าเจอเหรียญไม่แรงนี่ เดี๋ยวจะเสียเหรียญเขานะครับ บางทีก็ยังไม่อยากเอ่ยเอ่ยชื่อเหรียญ เพราะว่าเดี๋ยว เกิดเจอเหรียญไม่แรงแล้วก็จะเสียนะครับ <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับสวัสดีครับ